ยูทูบเบอร์นะครับ วันนี้ผมมาบุกบ้านของเด่นนภานะครับมันเมินหน่อยแป๊ะกันนัดละกันนัดแถมนะครับ วันนี้มีโอกาสดีนะครับ
ประมาณสี่เตื้อเนาะ
ประมาณสี่เตี่ยได้นะครับ
สี่เตื้อเจ้า
<laughs>
อ่ายังบัดตอน ยังบัดตอนได้มาตานสลักบ้านแต่เจ้ามาถึงเปิ้น เปิ้นปะเก็บแล้วเจ้าเขาเจ้าเป็นหมาเลียตองเจ้าประเดี๋ยวนะ
ไม่กล้าออกงานไหนพอมันเนี่ย
วันถูกจะไปฮอด วันฮือไปจอมตองก็คือลวดเลย
โอ
ลวดคือ้นอนปุ้นเลยไล่อ่านไปอย่างใดนี่มาถึงบ้านนี่มาบุกบ้านนี่สะดุ้งสะเด็นหมดนี่อย่างใดนี่
สำหรับสุ่มๆแม่เนี่ยกะ
ซูมแม่เอา
<laughs> สุ่มแม่
อ๋ออันนี้ช่องอย่างก็ช่องอย่างก็
ช่องไผ่ช่องไอ้กะ
เจ้า
ช่องอันยูทูบเบอร์ครับ
อ๋อ
ไป
ติดตามได้นะเจ้า
แล้วก็ ติดตามได้นะครับและนี่ช่องอย่างช่องจาก Facebook หรือช่องจาก YouTube
ช่องจาก Facebook เจ้า
ลอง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 บอกไป
ชี้ตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะเจ้า
ชี้ตรงไหนตรงนั้นเหรอครับ
เจ้า
ครับเลยฝากติดตามผลงานน้องเปิ้ลตัวนะครับผมอืม
ผลงานนักแต่คนติดตามมีน้อยเดียว แต่ช่วยกันนะเจ้าให้มันครบสองแสนซับเนี่ยเจ้าตอนนี้นะเจ้าให้มันครบสองแสนซับตอนนี้มีประมาณแสนเก้าอยู่
ครับ โอ
Oh my god.
้
ก็ฝากช่องอันยูทูบเบอร์ตัวนะเจ้าเจ้า
ครับผมครับครับ แล้วก็เออ
แล้ววันนี้มาจดเอาหน้าข้าเจ้าสดเนาะ
ก็เลย
สดออกบ้านไปหมดเลยเจ้าประเดี๋ยวเนี่ยพ่อไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนหลายวันบุกมาถึงบ้านเลยเจ้าประเดี๋ยวนะบุกแบบน่ากลัวมากมาถึงบีบแต่สนั่นปันปืนเจ้า
โอ้ บุ๊ก
อีเด้นะคะเด้นะคะ
เป็นไผ่อะอีวะเป็นไผ่อีวะ
ไฟมาเอิญนี่จะเอาหลัวเขาไล่บุ๊บก็ไม่เนาะทำอาชีพนี้อาชีพเดียวกันเนาะ
แม่น
เพราะมันมันมันเป็นอะไรอย่างที่แบบอิสระตัวนะไอ้เนาะ
คือ แม่น ครับสวัสดีครับผมอันยูทูบเบอร์นะครับวันนี้ผมมาบุกบ้านของเด่นนภานะครับมันเมินหน่อยแป๊ะกันนัดละกันนัดแถมนะครับวันนี้มีโอกาสดีนะครับ
ประมาณสี่เตื้อเนาะ
ประมาณสี่เตี่ยได้นะครับ
สี่เตื้อเจ้า
<laughs> ช่วงนี้ไปไหนมาไหนบ้างครับ
อ่าเมื่อวันอาทิตย์ไปฝางฝางรวดเข้าแม่สวยแม่สวยแล้วก็เข้าไปพะเยาพะเยาแล้วก็น่านปิ๊กปิ๊กมาตะคืนเจ้า
โอ้
อ่ายังบัดตอนได้มาตานสลากบ้านแต่เจ้ามาถึงเปิ้นเก็บแล้วเจ้าเขาเจ้าเป็นหมาเลียตองเจ้าประเดี๋ยวนะ เป็นหมาเลียตองเจ้าประเดี๋ยวนะ ไล่เลียตองตำ
เขาแบบจะมาละก็เลยโทรโทรถาม
เจ้า
เออแล้วพอดีแบบไปถามเพื่อนละเพื่อนบอกว่ามันไม่ค่อยมีเวลาเลยเออจะเอาอย่างไรดีเนาะก็เลยแบบ โอเคเดี๋ยวลองโทรไปถามแล้วกันแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็ช่วงนี้ออกงานไหนพอมันเนี่ย
วันนี้หมอมีเจ้าแต่วันพุธจะไปฮอด วันฮือไปจอมตองก็คือลวดเลย
โอ
ลวดคือนอนปุ้นเลย
้ นอนเหรอ
เจ้าเจ้าโรงแรมนอน
อืม ไปไปนี่ไปคนเดียวหรือว่าไปกันยังไง
ไปกันเป็นหมู่เจ้าตึงปี้ปีทั้งตึงสามคนเลยค่ะว่าช่วงนี้ก็จะมีห้องมามีหลายห้องมาช่วงเข้าพรรษานะไอ้เนาะไล่อ่านไปอย่างใดนี่มาถึงบ้านนี่มาบุกบ้านนี่สะดุ้งสะเด็นหมดนี่อย่างใดนี่
อืม กันลักสุ่มสุ่มแม่เนี่ยกะ
ซูมแม่เอา
<laughs> สุ่มแม่เอา
อ๋อเก่งเนาะมาถึงได้
<laughs> สุ่ม สุ่มแม่เอาเนี่ยกะ
เจ้าอันนี้ช่องอย่างก็ช่องอย่างก็
ช่องไผ่ช่องไอ้กะ
เจ้า
ช่องอันยูทูบเบอร์ครับ
อ๋อ ติดตามได้นะเจ้า
แล้วก็ ติดตามได้นะครับและนี่ช่องอย่างช่องจาก
เจ้า
Facebook หรือช่องจาก YouTube
ช่องจาก Facebook เจ้าตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะเจ้า
บอกไป ชี้ตรงไหนตรงนั้นเหรอครับ
เจ้า
ครับเลยฝากติดตามผลงานน้องเปิ้ลตัวนะครับเพราะว่าช่วงนี้เพราะว่าผลงานน้องเปิ้ลน่ะนักขนาดนะครับก็เลยแบบตั้งแต่พอพออืม
เจ้า ผลงานนักแต่คนติดตามมีน้อยเดียว
อัน
ใช่ช่วยกันนะเจ้าให้มันครบสองแสนซับเนี่ยเจ้าตอนนี้นะเจ้าให้มันครบสองแสนซับตอนนี้มีประมาณแสนเก้าอยู่
ครับ ครับ โอ้ นักกันเนอะนักเหมือนกันเนอะ
แหมแสนเดียวเจ้า เออแหมแหมหมื่นเดียวก็จะครบสองแสนแล้วเจ้า <laughs> ช่วยกัน
โอ้สองแสนนะ
แล้วก็ฝากช่องอันยูทูบเบอร์ตัวนะเจ้า
ครับผมครับครับ แล้วหน้าหนาวนี่มีโปรแกรมไหนพ่อครับ
เจ้า ลอยกระทงนี่ก็จะมีงานทุกวันเลย <laughs> โมมีได้ไปแอลก็เปิดหน้าเทศกาลนี่นะจ๊ะอันว่าจะเป็นปีใหม่ปีใหม่สงกรานต์หรือว่าจะเป็นลอยกระทงกาไอ้เนาะหรือว่าจะเป็นงานช่วงหน้าปอยหน้าใหญ่อาจจะไม่ค่อยว่างเลย
เลยแบบโอ้แม่ถ้าลอยกระทงเนี่ยไปจวนไปปิดกู้อีบไหนเพราะแบบมันมีไข่ไปเนาะ
อ๋อ
ก็เลยแบบจวนไป ลอยน้ำปิงไปลอยอย่างเงี้ย
อ๋อลวดเอาน้องเป็นรอยตัวอ่ะ
<laughs> เป็นเป็นนักแซวกระทงอย่าง
อันเอานางนพมาศอ่ะเนาะ
ต้องนุ่งผ้าแมสเลย
อ๋อสิจะได้เป็นเนาะไปอย่าเอารอยตัวนั้นไปปอใครบอกว่าเอาสักคนว่าเอาสักคน
การช่วงปลายปีนี่มีโปรแกรมที่ไหนของปลายปีเนี่ย
ปลายปียังมามีนะเจ้าไอ้อ่านแล้วจะมีโปรแกรมไปไหนพ้องเจ้า
บทโท มีโปรแกรมกะโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยจะทำแบบ เอ็ม วี หรือคล้ายๆแบบท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวแบบกิจกรรมในบ้านเฮาอย่าท่องเที่ยวแบบเพิ่นเข้ามาแอลแต่บ้านเฮานักๆเนี่ย
อ๋อ อ๋อเจ้า
ก็เลย ว่าช่วงนี้แบบไปซ้อหาตีไทยทำอยู่อ่ะเพราะว่ามันไหนกับกล้องไง
อืม
เออก็เลยเนี่ย
อ่า ตามหลักนี่คือทำในอ่านทำกันหลายคนมันก็เจ้า
ส่วนมากถ้าส่วนมากนี่จะทำแบบคนเดียวก่อนคนเดียวก่อนนี่นะแล้วก็ไปหาเพื่อนว่าคนไหนมีความคิดแบบคอนเทนต์หรือตรงกันอู้กันว่าเออเดี๋ยววันท่านวันนี้เราจะไปที่ฮันเนอร์แล้วเราจะแบบเราไปเอวที่ไหนเรากำลังอย่างอย่างเงี้ยส่วนมากไอ้จะมาเน้นแบบ
อืม
แบบแบบไปไปเลยไปเถอะนะจะไปแอบเดินห้างไปดูแบบที่เปิดมาเปิดห้องอย่างเปิดห้องอย่างก็แบบกิจกรรมโชว์งานแบบเดินแบบ
งานเอ็กโปงานอย่างห้อยไอ้เนาะอ๋อ
อ่า งานเดินแบบส่วนมากจะผมไปตามเดินแบบแล้วกับพวกถ่าย
เจ้า
เอ็ม วี แบบถ่ายแบบถ่ายถ่ายอย่างเงี้ยก็เลย
อืม แล้วบัดนี้ก็เลยมาถ่ายแบบน้องไอ้เนาะ
อ่าให้
อ๋อ ถ่ายแบบน้อง ถ่ายแบบว่าแบบลุแล้วอ่ะ แล้ววันนี้มาจดเอาหน้าข้าเจ้าสดเนาะ
<laughs> ก็เลย
<laughs> สดออกเบ้าไปหมดเลยเจ้าประเดี๋ยวเนี่ยเอาไปหมดเลยเจ้าประเดี๋ยวเนี่ยห้องบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนหลายวัน เหนียวเหนียวยังเหนียวยักยักหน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 ักประเดี๋ยวนี้บุกมาถึงบ้านเลยเจ้า
โอ้
บุกแบบน่ากลัวมากมาถึงบีบแต่สนั่นปันปืนเจ้า อีเลยนะคะ อีเลยนะคะ
จนน้องเปิดเลยนะสะดุ้งเป็นไผ่อะอีวะวะ
ไผมาเอิญนี่จะเอาหลัวเขาไหลบุ๊บไหลบุ๊บก็ไม่เนาะ
ดีเนอะผมแดงตัวก่อนนี่นะ
อ๋อ อ๋อเป็นไอ้อ่านยูทูบเบอร์นะเจ้า
<laughs> ก็เลยแบบเออแบบเออมึนๆหน่อยแป๊ะกันก็เลยแบบอยากจะชวนแบบว่าเออ
เข้ามาทักทายกันตอนนี้ก็คือไอ้อั๋นสัมภาษณ์น้องไปละน้องขอสัมภาษณ์ไอ้อั๋นกับอ๋อ
เออเข้ามาทักทาย ได้ได้มา
ไอ้อั๋นเป็นคนบ้านไหน
พูดหางดงหางดงบ้านโป่ง
ตำบล
อินทขิน
อินทขินอำเภอแม่แตงเนาะ
ครับ
อ๋อคนบ้านเดียวกันนะเจ้าแต่คนละหมู่บ้านเนาะ
ครับ คนละหมู่บ้าน
เจ้าบ้านเกิดน้องเด่นก็อยู่หนองออน
อ๋อ
เจ้าถ้าหูก็ก็ไอ้มาแถวหนองออนเพื่อนบ่เดียวนะ
มาใจก็คือเตี้ยหันลงอันอยู่ที่เวียงเวียง
อ๋ออยู่อันเวียงอันเวียงนั้นอยู่บ้านบ้านที่พ่อกับแม่ซื้อไว้เจ้า
เนี่ยอยู่เวียง อ๋อบ้านไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่แถวแถวสารกลาง
ตอน โหผมมันเมื่อไหร่ผมก็จังกายที่ห้าเหรอ
เข้าเวียงไอ้ก็ต้องกายกับไอ้ไอ้อุ้ยใหญ่เนี่ยประเด็น
มาใจคือเปื่อนไอ้ไปได้ไปตังสายข้างไงไปตังมาเตี้ยอ้อมไปตังสายไม่โจ้สายเวลาไปเอลอีมันก็ไปถ่ายไปเนี่ยไปเดินในห้างที่ตัวถามนะใต้ใต้คอมเมนต์ฮะเออคือคือเพื่อนไอ้เป็นคนไทยแบบเฮา
อ๋อ เพราะแบบกูเตอร์จะหาไอ้อ่านไปตาแปรพ่องเนาะ
แม่แม่นตาแพ้ตาแพ้
ท่าแพราชภัฏเนาะ
ราชภัฏ
รู้สึกภูมิใจว่าเอออย่างน้อยคนบ้านเฮาก็ยังมีทำอาชีพนี้อาชีพเดียวกันเนาะ
แม่น
เพราะมันมันมันเป็นอะไรอย่างที่แบบอิสระตัวนะไอ้เนาะ
คือ แม่นและอย่างเนี่ยเขาจะได้แบบเพิ่นฮ้องว่าแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแบบแต่บ้านเราแบบเขื่อนวิว
เดี๋ยวเอาอีวันหลังนะเจ้าถ้ามีเวลาถ้าน้องเด่นมีเวลาแล้วก็ได้มาบ้านกับหนึ่ง
ครับ
เฮาปาไปพี่น้องตั้งช่องของอันยูทูบเบอร์น่ะ
ครับ
ไปแอวแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอแม่แตงเฮาในตำบลอินทขีน่ะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนพ่องอ่ะ
ครับ
เนาะ
ครับถ้าถ้าเป็นวิววิวดีๆนี่ส่วนมากจะที่ไหน
เขื่อนแม่งัด
เขียนไม่งัด
เขื่อนแม่งัดก็คือที่เขาจังขึ้นไปวิ่งกันอะ
โห ผมเลี้ยวกลับไปแล้วเตียงละ
ไปแล้วกะ
อ่าแล้วไปแล้วเตียงละล่าพอดีว่าตอนนั้นไปไปกับเพื่อนแล้วก็เลยแบบมืดเว้ยไงแล้วก็เลยแบบ
อ๋อ อืม
ถ่ายได้น้อยเดียวก็เลยถ่ายรวดแล้วก็อย่างที่แนวนี้อะ
ปีนี้ถ้ามีเฮาเฮาเฮาปลาเฮาปลาเปิ้ลมาแอวกันบ่
คณะก็แบบจวนไปมาเอวเพราะว่ามันเป็นตี้มันมันเป็นแหล่งสวนดอกสวนอีตัวไง
เนาะ ได้เลยเจ้า แม่นมันมี
เออแล้ว กูเตี้ยสิ้นปีตัวจังแมวอ่ะ
สิ้นจะบอกค่อยได้มาจะจะมากับช่วงวันที่ก่อนที่เปิ้ลจะปิดงาน
อืมโอ้อย่างแม่ช่วงตอนเท่าเหรอ
เพราะว่าช่วงแรกๆคือถ้าอย่างสิ้นปีหรือว่าวันที่หนึ่งที่สองเนี่ยเนาะ
อ่า
น้องเรียนจะติดงานเวทีแดง
เออไอ้ใครหูขนาดแบบอย่างตัวเขาเจ้าไปตีโรงงานเนี่ยตัวเขาจะไปอยู่ไอ้แต่ว่าอยู่แบบเอพอร์ตอย่างเงี้ยบางทีไอ้เขาก็ไปบันทึก
อ่ามันเปิ้ลฮ้องว่าบางทีน้องเขาฮับก็เป็นงานรีวิวรีวิวหนึ่งสองก็เป็นงานแสดงเพราะว่าน้องเขาไม่ได้อยู่ในโซนยูทูบเบอร์อย่างเดียวเนาะอยู่ในโซนของศิลปิน
อืม อ๋อศิลปินเหรอ
นักร้องอ่านน้องให้อ่านตายว่าอาชีพแรกของน้องเข้าสู่วงการก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์
ก่อนอายุก่อนจะเป็นยูทูบเบอร์
หลายๆคนจะบ่ฮู้
อาจจะเป็นเดี๋ยว
หลายๆคนจะบ่ฮู้
จะคือเดากะ
เจ้า
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีบอตลก
ไม่ใช่
จังซอ
ไม่ใช่
ไอ้หยัง
อาชีพแรกของน้องคือการเป็นดีเจนักจัดรายการวิทยุคลื่น
ที่ไหน
หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า เรดิโอปาร์ตี้ที่นี่ประเทศไทย
ไอ้ ยะ ไอ้ยะ
สมัยเมื่อประมาณสิบ
โอ้โห รอบเดียวนี่มีแล้วกัน
มีอยู่เจ้ามีอยู่ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วของคุณอ้อยสุชีรา
อ๋อครูอ้อยอ่ะ
ของคุณอ้อยสุชีราซึ่งเป็นคนเป็นคนบ้านใหม่บ้านเฮาแต่เพิ่นไปตั้งรากฐานอยู่ปูน
อืม ก็เลย
เป็นนักข่าวอ่ะช่องเจ็ดในการว่าน่ะ
ได้ยินอยู่
ซึ่งตอนนั้นถ่ายที่ปั๊มคาวเทคเส้นชัยปราการเชียงใหม่ระยะเวลาตอนนี้ก็ประมาณเข้าปีที่ประมาณปีที่สองที่นะปีนี้ปีนี้ปีที่สองที่สามละ สมัยโควิดเข้าใหม่ๆอ่ะแล้วโปรเจกต์คนละครึ่งเฟสสอง
โอ้หลายปีสามสี่ปีแล้วกะ
ประมาณนั้นเจ้า
ไม่ละไม่ละสามสี่ปีอยู่
ซึ่งก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆหลายๆคนที่แบบ
ครับ
ขอบคุณนะไอ้อ่านวันนี้ไอ้อ่านมาเนาะ
ครับ
น้องก็จะ น้องก็ขอบคุณมากๆที่แบบเออยังไอ้ไอ้ยังติดตามน้องน้องก็ติดตามไอ้เลยแบบว่าน้องก็ติดตามนะดูอยู่เออไปหันไปนี่เตือโต๊ะคะแนนของเนี้ยหันอยู่นะ
<laughs> อ๋ออ่า เออแม่นตอน
ไปยังอย่างคะแนนท่านเจ้า
ตอนนั้นตอนนั้นเป็นช่วงแมลงเออตอนตอนนั้นเป็นช่วงแมลงแล้วทีเนี้ยแล้วตอนนั้นเป็นพระพระอาทิตย์ตกตัวเองมันก็แล้วมันเป็นภูเขาตังตังจากดาวมันเป็นกำลังมีมีแสงคล้ายมีแสงพระอาทิตย์ที่มันส่อง
เจ้า เจ้า
ส่องสะท้อนแม้เอ้ยวิวนี่งานอยู่เนี่ยแล้วตอนนั้นไปคนเดียวไงแล้วแล้วพอดีแบบเตียวเนี่ยเตียวไงอ่ะอืมเตียวไปเตียวมาปุ๊บ
อ่าเจ้า โอ้โอ้โต๊ะคะแนน
กำลังถ่ายกันแล้วพอดีว่ามุมมันไกลไอ้ก็เลยลองลองถอดเกิบดูถอดเกิบปุ๊บแล้วไอ้หมูว่าทหารมันมื่นมันเป็นคิปเปอร์ตัวไงก๋วยเตี๋ยวเวลาหยามมันจมมั้งอ่ะเออจมปุ๊บแล้วเนี่ยดินมันแข็งตัวมันเป็นคิปเปอร์แล้ว
เจ้า
หยามปุ๊บมันเลิศตังไงแล้วพอดีเป็นคน มีมีคนไปหันเข้าใจ แล้วเขาไข้หัวไอ้ไอ้ก็เลยเฮ้ยหายาใดเสียฟอร์มเฮ้ยอะกะ เอาเอาแบบไหนๆก็ลงทุนถึงขนาดนี้กด ถ่าย
อ๋อ
เออนั่นไงแล้วตอนนั้นถ้ามีตากล้องเดี๋ยวเขาจะหัน เออ
อืม
ปอตอนยังเฟลแล้วพะเลิศอ่ะ
แต่มันก็เป็นผลดีอย่างนึงคือมันคือเรียวคลิปไอ้ น้องเขาจะมาทำนะที่ว่ามึงต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ
นะ
อย่างเฮาวันเนี้ยอ่ะเฮาเหมือนมีสคริปต์กันนะมันก็
เออ เออแม่น
ไอ้สัมภาษณ์น้องสัมภาษณ์ไอ้คือสลับกัน
รับแม่น
อ่ะ
อ่าก็เลยนี่
เจ้า คือมันจะทำให้ก็ท้องว่ามันทำให้เราเป็นธรรมมีความทำมีความเป็นธรรมชาติเนาะ
เป็นเป็นเป็นของว่าปฏิสัมพันธ์
เจ้า
อ่าแล้ว วันนั้นแม่เตียงละแล้ว เหม็นแวบๆก็เลยบาน มาหันตัวเต้แต่มันเลยถามถามเปิ้นอยู่
เพราะว่าในรูปกับตัวแต้มันเหมือนกันนะเจ้า
อ่า
ในรูปนะเจ้าใครบอกว่าข้าเจ้ามางามนี่นะในรูปงามนะเจ้าแต่ตัวแต้มางามนะเจ้าดำผิดนะเจ้า
นะ <laughs> แล้วอันพอดีแบบว่าน่ะขี่รถไก่เตียงละแล้วแม่นก่อเตียนตอนนั้นตัวยังหัวแลนอยู่อ่ะ
อ๋อตอนนั้นบวชเจ้า
บวชจ้ะเออก็เลย
พอดีพ่อเสีย
อ๋อที่แมวนั่นนะ
เจ้าพ่อเสีย
น่ะหาเตียงแล้วไอ้เลยบันแน่ใจเพราะไอ้หมอหูตอนโตมันมีผมไงไอ้เลยหมอหูจัก
เอาแต่ผมมีผมไม่มาตอนนั้นพ่อเสียค่ะประมาณเดือนธันวาปีพฤศจิกาปีแล้ว
ก็แน่กะไอ้เลยบันแน่ใจ
พฤศจิกามันก็ไหม เอาลุงลุงลุงนี่มันนับเอาป่อเลยว่าพ่อป่อจะมาอยู่นี่เหมือนว่าตอนลุงแล้วก็บวชตอนสิงหาปีแล้วบวชละเตือ
อืม
สิงหาลุงเสียกันยาตุลาพฤศจิกาพฤศจิกาปุ๊บป่อเสีย
อ๋อ
บวชปีแล้วนี่บวชสองเตือ
ก็เลยแน่
ได้โกนหัวสองเตือเจ้า
โอ้
ผมนี่ตั้งได้ยาวเจ้า
ขี่รถไก่วันนั้นใส่ใส่เสื้อลายอยู่หาอยู่ใส่เสื้อลายเสื้อลายสีขายาว
งานงานป่ออ่ะน่ะ
อยู่ในวัดไอ้เตียวไก่ตัวอยู่
เอ๊ะ
เออไอ้เตียวไก่ตัวอยู่ไอ้แม่แม่แรงช่วงไปแม่นไม่เยอะ
ตายกะ
เตี้ยวกายไหน
ผมเตียวไก่ที่ข้างว่าที่อันที่เตี้ยอย่างก็เปิ้นตั้งเป๊นะครับ
ถึงหน้าพระธาตุเหรอ
มาใจครับที่อันงานงานขาวดำอ่ะ
งานป่อ
กะ
ตอน ตอนนั้นเด่นเด่นเด่นบทอยู่ กำลังตอนผมอยู่ ไม่ละก็เลยแบบ
อ่ะ
ไม่เห็นก็แวะให้เนาะ
<laughs>
ตัวยังหอแน่อยู่ตัวเตียวไปตั้งเพิงตั้งโต๊ะบูแล้วตัวแวะปีกแม่เหมือนตัวเสื้อหาใครสักคนเนี่ย
ถ้าอย่าซ้อหานะตอนนั้นซ้อหาไอ้เทนเนี่ย
ตัวใส่ขาดิบ
แม่น
อ่าแล้วก็สกัดไปกระเป๋าเหีย
แม่นถูกต้อง
เออแม่นไอ้หาตัวเตี้ยงตัวหน้าอย่างไอ้เตี้ยง
เจ้า
ไอ้ไหนแม่นก็ว่าเนาะไอ้ก็
เพราะว่าตามรักเนี่ยทีแรกก็กะอย่างที่น้องบอกให้อ่านว่าน้องบอกได้ คือการไปเด่นนภาเนี่ยอันไหนตั้งแต่แรกอะคือคือคือจุดประกายมันมาจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
การเป็นดีเจเนาะถ้ามาถามตามบ้านน้องถ้าถามเด่นนภามีไหนคนเฒ่าหรือว่าแม่จะบอกฮู้จัก
เนี่ย
เพราะ ชื่อจริงๆของน้องชื่อเจมส์
ตัวเจมส์กะ
เจ้าไอ้อ่านอึ้งไอ้อย่างประเด็นนะ
ไม่ใช่แต่แต่ที่เจมส์ว่าชื่อชื่อเด่น
ชื่อเจมส์เจ้าเด่นนภานี่คือมันเป็นชื่อชื่อชื่อที่แบบพี่สาวสองพันมาตั้งสมัยเป็นดีเจ
ชื่อในวงการ อ๋อ
อยู่ขึ้นตอนนั้นเขารู้สึกเฮาอยู่ขึ้นสินค้าชนิดหนึ่งเขาบอกอู้นามสกุลไปเนาะ
อ่า
มันจะจะแยกได้เฮ้ยชื่อมันแปลกชื่อมัน
อ่า
มันเหมือนเหมือนไผ่แล้วก็เหมือนใครเหมือน
อ่า
ก็เลยตั้งชื่อเด่นนภา
อ๋อที่เจมส์
เจ้า เจ้า
อ๋อ
เกิดในช่วงที่เจมเจมเจมบอลเจมเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดกะ
เจมส์บอล อ่า
กำลังดัง
กำลังดัง
ช่วงนั้นปี
ภาคภาคภาคแรก
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ภาคแรกภาคไหน
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดอันนี้อ่าอ่า
แบบช่วงเนี้ยไอ้กำลังดูผลงานตัวอยู่ดู
อืม
ทางกลุ่มสามแบบบอกพี่สาวสองพันตัวกับพี่โอเดเตอร์ว่าไอ้อ่อนอยากหัน
อยากเจอไอ้เนาะ
อยากเจอเออพอดีเพราะว่าตอนที่แม่วันนั้นนะที่ไอ้แบบหาป้าตัวแต่แรกนะที่ไอ้แบบบ้านจ่าที่ไม่ได้ไม่ได้หู
เจ้าได้ ช่องอย่างก็
ช่องไผ่ช่องไอ้กะ
เจ้า
ช่องอ่านยูทูบเบอร์ครับ
อ๋อ
ไปแล้วก็
ติดตามได้นะเจ้า
ติดตามได้นะครับและนี่ช่องอย่างช่องจาก
เจ้า
Facebook หรือช่องจาก YouTube
ช่องจาก Facebook เจ้า
ลอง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 บอกไป
ชี้ตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะเจ้า
ชี้ตรงไหนตรงนั้นเหรอครับ
เจ้า
ครับเลยฝากติดตามผลงานน้องเปิ้ลตัวนะครับพ่ออืม
ผลงานนักแต่คนติดตามมีน้อยเดียว แต่ช่วยกันนะเจ้าให้มันครบสองแสนซับเนี่ยเจ้าตอนนี้นะเจ้าให้มันครบสองแสนซับตอนนี้มีประมาณแสนเก้าอยู่
ครับ ครับ โอ้ นักกันเนอะนักกันเนอะ
แหมแสนเดียวเจ้า เออแหมแหมหมื่นเดียวก็จะครบสองแสนแล้วเจ้า <laughs> ช่วยกัน
โอ้สองแสนนะ
แล้วก็ฝากช่องอันยูทูบเบอร์ตัวนะเจ้าเจ้า
ครับผมครับ แล้วก็เออ